โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้ก็จะมารีวิวตำนานนะครับผมตำนานกลางรุกที่ไม่ค่อยมีคนใช้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะก็คือซิโก้นะฮะซิโก้ของบราซิลนะครับผมเป็นตำนานของบราซิลนะไม่ใช่ซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองนะ ไม่ใช่นะครับผมซิโก้ตำนานบราซิลนะโอเค เวอร์ชันนี้96ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ96ในตำนานแต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนใช้เหมือนกันนะมาดูค่าพลังกันดีกว่านะครับผมทำเกมรุก89นะฮะ ball control 96 เลี้ยงบอล96แล้วบอลกับตัว95ก็ถือว่าดีเลยนะส่งสั้น93เปิดบอล86นะก็ถือว่าโอเค จบสกอร์89ถือว่ายิงได้นะลูกโหม่ง81นะฮะลูกตั้งเตะ96ความโค้ง90ฟรีคิกดีนะฮะ speed 84 speed ต้น89นะพลังงานยิง86นะแล้วก็มี balance 5 balance 95 stamina 81ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วนะครับผมชัดเจนแล้วทำไมไม่มีใครใช้ แต่มันไม่มีคนใช้เพราะว่า stamina น้อยนะครับผมนะส่วนใหญ่คนเนี่ยคนเล่น PES เนี่ย ส่วนตัวผมนะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนตัวว่ะจริงๆไม่ค่อยชอบเปลี่ยนตัวเล่นคนไหนก็คนนั้นเลยจบเลยอะ เพราะว่ามันคือมันเล่นแล้วมันเข้ามือไงแต่เวลาเปลี่ยนตัวปุ๊บมันรู้สึกว่ามันจะ ยังไงไม่รู้อะนะแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเปลี่ยนตัวอยู่แล้วเล่นยาวๆ90นาที แต่ซิโก้เนี่ยอาจจะครึ่งแรกก็อาจจะไปแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว นะเป็นตำแหน่งที่วิ่งเยอะด้วยนะกลางรุกเนี่ยนะ skill ครับผมมีสับขาหลอกมีดับบอลข้ามหัวมีชิปบอลยิงลูกฮุกยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องนะครับผมมีไซก้อยมีกัปตันนะสไตล์ก็จะเป็นคลาสเบอร์10เน้นจ่ายบอลมากกว่าการวิ่งนะฮะเน้นจ่ายบอลให้ได้เปรียบอะนะครับผมโอเค ซิโก้รีวิวครั้งแรกเหมือนกันนะ รีวิวครั้งแรกจับครั้งแรกเหมือนกันนะซิโก้เนี่ยนะครับผมมาจับลงเล่น Open Challenge ไปครับผมเลยโอ้ยเคลียร์ผมมาเกมแรกสำหรับซิโก้
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
นะฮะก็ถือว่า ครองบอลดีส่งสั้นเปิด บอลดีมีฟรีคิก
These are indeed conditions for the beautiful game.
มียิงได้ นะครับผมแต่เสียดาย
The backdrop here, picturesque, idyllic.
stamina น้อยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนไม่ ค่อยใช้กันนะ
No doubt one of the best days of the footballing calendar.
stamina เพราะว่ามันก็จำเป็นนะตำแหน่งเนี้ย นะ มาที่ซิโก้ครับผมฝากฝั่งนู้นก่อนฮะไม่ถึงอีกแล้ว นะเป็นเกมที่ส่งกันไม่ค่อยจะถึงสักเท่าไหร่ในเกมนี้
It's Messi. Alexander Arnold.
มา แล้วก็เดียวล่ามาซิโก้
Guardiola.
ฝากก่อน ให้เมส ซี่
Alexander Arnold.
เมสซี่บัง
Good challenge, he just stood firm.
โดนแจ้งไปอีก นะฮะมาที่เมสซี่ฮะ
And here's Messi.
ซีตรงกลางมามิซิโก้
Zico.
บอลมาฝั่งนี้โดนเตะทีเดียว ไม่ได้ ฟาวล์ด้วยนะ
Gerrard looks to dink one in.
มาที่ซิโก้ก่อน
Zico.
ฝากโอ้โหเหนื่อยแล้วนะดูดิ stamina หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
Guardiola.
นะมาซิโก้
And it's Zico.
แทงมาฝั่งนี้โอ้โหแทงหลุดว่ะยิงเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห
Has a hit!
แทงบอลสวยมากนะครับผมนะแทงบอลสวยมากซิโก้ดูดิ
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
โอ้โห เนสตาก็ วิ่งขึ้นมาสวยแล้วก็ได้ ยิงนะครับผมเป็น กองกลางทั้ง
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stance.
คู่นะฮะ เอาว่ะ เอาว่ะตาม สไตล์เลยครับผม เน้นจ่ายบอลให้ได้เปรียบนะไม่
They knew,
เน้นเลี้ยงไม่เน้นวิ่ง
and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserved to.
นะฮะ มา เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะซิโก้อีกครั้ง ฝาก
And that has added a whole new complexion to the game.
นะครับผม ฝากอย่า เล่นเยอะอย่าวิ่งเยอะแต่
Peter,
เกือบเสียเกือบ เสียโอเคยังได้ฟาวอยู่นะครับผม
that's a foul. Decision for the referee.
นี่ยังได้ฟาวอยู่ ความเร็วไม่ต้องพูด ถึงช้า
That looks like a final warning.
ช้าอยู่แล้ว
Still no card.
นะฮะแต่เด่นเรื่องการแทงบอลทะลุช่องนี่แหละนะมาที่ซิโก้
Zico.
ฝากฝั่งนู้น มาให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าโอ้ยแหลกนิดนึงว่ะนะมีแหลกนิดนึงฮาเลนมาซิโก้ถึงยิงเฮ้ยโอ้โหแต่เสียดายล้ำหน้านะครับผม
Guardiola. Assistant referee rightly gives him offside.
โอ้โห ล้ำหน้านิดเดียวจริงๆฮะโอ้โหเสียดายเลยยืนคู่ฮาเลนนะคิดดูดิ <laughs> นะแต่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมเสียดายเหมือนกันเนสตาฝากซิโก้ ยังไงสิบัง
Zico has created one goal already.
ได้ไหมไปได้คนเดียว
Just brushed off the ball there.
นะ จะเลี้ยงซะหน่อย แต่จริงไม่เน้นเลี้ยงนะฮะซิโก้อยู่ฝั่งนู้นไม่ถึงโอ้โหครับผมจบ เกมครึ่งแรก
There's the end of the first half.
นะก็ถือว่า
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
ทำได้ดี นะ ถึงจังหวะ เลี้ยงมันจะไม่ค่อย work สักเถอะ นะแต่แทงบอลทะลุช่องสวยๆเลยนะครับผมแทงกดทีเดียวเท่านั้น แล้ว ก็หลุดแล้วก็ได้ยิง
Reflections on the first half?
นะโอ้โหมาแต่เสียดายลูกล้ำหน้านะครับผมไม่ได้
That was a fantastic 45 minutes of football. I'm really hopeful of more of the same in the second half.
ไม่งั้นละยิงแล้วนะครับผมหนึ่งลูกนะโอเค ถือว่า ใช้ได้นะ
It's a really interesting game, and they head in at half-time at 1-1.
ถือว่าใช้ได้ นะ นะซิโก้ มา เกม นี้เกมครึ่งหลัง
So it's back to business.
นะฮะ ซิโก้ มาให้ซิโก้ฝั่งนี้
Neymar.
กระชากนี่มา ฝากมาสิ
And here's Messi.
ไปหาเล่น เอาไปคืน
Gets on the end of it.
นะฮะ
Goalkeeper's ball.
แต่การส่งสั้นโอเคอยู่นะครับผมไม่น่าเกลียดนะฮะอาจจะ stamina น้อยไปหน่อยก็เถอะ อินเนสตาฮะมาซิโก้โอ้โหส่งบอล
Iniesta.
หาเล่นไทยมาซิโก้ไปแล้วลองยิงไกลดูโอ้โห บอลพุ่งอยู่นะ บอลพุ่งแรงอยู่นะแต่ไม่ตรงกรอบนะครับผมในลูกนี้นะเพราะว่าจบสกอร์ก็ไม่ได้คมมากไม่ถึง90นะไม่ถึง90มา แต่จังหวะฟรีคิกเนี่ยยังไม่ได้ยิงนะแต่มีดีแน่ๆแหละฟรีคิกไป คนเดียวแล้วครับผม
To get that exactly right. They couldn't even think of the consequences.
มาซิโก้ รอคนวิ่งแทงไปโอ้โหแต่แทงบอลสวยจริง
It was instinctive
นะฮะ
and rock solid.
ฮาเลนเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห แต่แทงบอลสวยจริงซิโก้นะฮะแทงบอลสวยจริงนะครับผมมา assist ไป 2ลูกในเกมนี้มาที่ซิโก้บอมโอ้โหความเหนื่อย
Pretty simple finish in the end. What do you
เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วแต่ยัง
Board shows there will be 3 extra minutes.
สู้อยู่มา เหนื่อยแล้วแต่ยังสู้ฝากฮาเลนเล่นวนรอเนมาครับผมมาเน มา
How about a shot?
ยิง นะครับผมมาแล้วครับผม นะตีเสมอได้ โอ้โหคือเหนื่อยอะนะเหนื่อยจริงๆนะซิโก้เนี่ยแต่เกมเนี่ยบอกเลยว่าเด่นนะเด่นมากแทงบอลทะลุช่องสวยๆนะฮะโอเค เจ๋วนะครับผม
Well, you know, sometimes
โอ้ย เคลียร์ผม
added time is up,
จบเกมแรกนะ ถือว่าพอใจ
and there goes the whistle.
เลย นะพอใจเลยนะ
Terrific match, universal commitment to attack,
ถึงค่าถึง stamina จะไม่เยอะแต่อย่าง
all square and rightly, no loser.
อื่นนี่ผมว่าเจ๋มเลย นะลูกตั้งเตะยังไม่ได้เปิด แต่ไทยบอลไม่รู้ช่องนี่
Final thoughts, Jim?
เจ๋ม
Well, neither side could be over the line here.
นี่ครับผมได้ 6.5 assist ไป 2 ลูกนะฮะ
Perhaps one team might be happier, but
ไทยบอลสวยๆซิโก้
the final reckoning, it's honest even.
นะฮะมาไฮไลท์
No complaints. So that's it for today.
นะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นี่ครับผมลูกนี้
Thank you, Jim, and good afternoon all.
ปัดมาซิโก้ โอ้โหลูกนี้แทงสวยจริงลูกนี้นะลูกนี้สวยจริงคนวิ่งไปก็สวยอินิสตานะฮะแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็มีลูกที่สอง ลูกนี้ผมแทงให้ฮาเลนนะฮะ ปรับแล้วก็หลุดเลย <laughs> นะโอ้โหฮาเลนยิงขวาด้วยนะ นะโอเคครับผมเกมแรกถือว่าพอใจมากกับซิโก้นะครับผมมาไปต่อเกมที่2กันนะฮะไปโอ้ยเคลียร์ผมมาเกม ที่2 สำหรับซิ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
โก้นะเกมแรกถือว่าพอใจมากกับผลงานนะครับผม assist สวยๆ2 ลูกเจียมๆเลยว่ะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
นะ เจียมๆเลยว่ะมาเกมนี้ โอ้โหเจอบาร์ซ่าด้วยกันอีกแล้ว
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ไม่ชอบตรงนึงก็คือสี เสื้อมันเข้มเหมือนกันอะ
No doubt one of the best days of the football customer.
แล้วมันมองยากนะ มาทีเดวี่ฮะ
Well, was there ever any doubt?
ตรงกลางเมซิโก้
It made it matter.
หาเล่น ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่โอ้โหไม่ล้ำนะไม่ล้ำเลยรีบยิงนะครับผม
He's had a goal! Strong. Wasn't easy.
แต่ส่งมาสวยแหละซิโก้นะมี
Oh, that's a sparkling save.
จังหวะลูกเปิดมุมด้วยนะ
Absolutely sparkling.
ลูกตั้งเตะก็เปิด
His reflexes were ultra sharp.
ได้เหมือนกัน ใส่ก้อยไปเลยแล้วกันใส่ก้อยได้ด้วยนะฮะเป็นแป๊บเดียวล่า
Held by the keeper.
นะฮะ มาเอาใหม่ลูกนี้เข้าขวา พอดีเปิดโค้งๆฮาเล่นโอ้โห
Come through and he's had a quick look inside.
นะห่า งนะครับผม
Another corner. Any better luck this time round?
นะ ฮาเล่นห่างมากไปเลยมาเปิดด้วยเท้าขวาฝั่งนี้นะโค้งๆเข้าไป โค้งเป็นฮาเล่นเหมือนเดิมไม่ถึงนะเปิดไมค์
Over to the left.
นะครับผมล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำเท้าซ้ายโมงโอ้โห
Passes it in. That's beat it!
นะแม่นนะ
Forward it goes.
ยังไม่เข้าครับผม มาที่ซิโก้ฮะ ฝากก่อนไม่รีบ
Iniesta.
เอาไปคืน ฝาก อินิสตา
Quarter of an hour played.
แทงไปคืนลูกนี้ล้นไปเยอะนะมาที่ฮาเลนฝากซิโก้ซิโก้รอโอ้โหกดไม่ติด
Puyol.
โอ้โหจะกดเปิดแต่กดไม่ติดนะฮะเลี้ยงไปหาเขาเฉยเลย
It's Cristiano Ronaldo.
มาที่ซิ โก้อีกครั้ง
Alexander Arnold.
มาฝั่งนี้ก่อนนะฮะ มาให้นี่มาฮาเลน ตอกมา นะยังไม่ได้จริงๆ
Just needed to be better than that, and he knows it.
เอา มาซิโก้ แทงไปเลยลูกนี้ หลุด
Oh, great, he's gone for it!
ยิง นะครับผมถ้าได้แทงบอลอย่างเงี้ยมันจะสวยทุกลูกเลยว่ะ
He's pulled off a fine save.
นะฮะฮาเลนได้ ยิงติดเซฟอีกแล้วลูกนี้
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
นะมา เปิดอีกทีซิโก้โค้งเข้าไป โค้งเกมนี้ได้เปิดค่อนข้างเยอะ ได้เปิดมุมเนี่ยไม่มีใครได้มงเลย ว่ะ
Play for a goal kick.
ไม่มีใครได้มงเลยอะเปิดมุมอะนะ มา ที่ซิโก้หลุด
Goals without reply, it's 2-0.
มาอย่างงี้มีฮาเลนขอ
Well, that second goal has given them so much more command.
มา มุมโอ้โหเขาต้องยิงก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหกว่าจะได้ยึกยักยึกยักเหมือนกันนะ นะ มาที่ซิโก้เหมือนเดิมฮะ
This is threatening to become a really good game.
ฝากอิเนสตา
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
นี่มา ไปให้ฮาเลน
It's
แทงมาซิโก้โอ้โหล้นไปถึงนู่นหรือเปล่ามาเมสซี่ก่อน โหยิงยากก็ต้องลองปั่นดู จับสบายลูกนี้นะฮะ โอ้ยเคลียร์ผมจบเกมครึ่งแรกกับเกมที่2นะครับผมก็ assist ไปหนึ่งลูกเหมือนเดิมในเกมนี้นะฮะเรื่องส่งเรื่องแทงบอลเนี่ยผมว่าสวยสุดแล้วจริงๆสำหรับซิโก้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วก็คือการแทงบอลทะลุช่องนี่แหละโคตรดีเลยอ่ะนะฮะเกมไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมครึ่งหลังแล้วนะฮะจะทำยังไงโดนนำอยู่ด้วยนะซิโก้ต้องหาจังหวะให้ได้เปรียบบอลพลิกมา โดนชนล้มโอเคยังได้ฟาวอยู่นะฮะจะแหวกสักหน่อยแต่ไม่ไหวหรอกจริงๆนะไม่ไหวหรอกนะโอเค มายังได้ฟาวอยู่โชคดีไป ยกฝั่งโน้นเลยดีกว่า ยกไปฝั่งโน้นหาช่อง หาคนเล่นแทงมาซิโก้ ปาดมาเมสซี่หลุดอีกแล้วยิงเรียบร้อยเลยโอ้โห จริงๆแทงบอลทะลุช่องคือเด็ดจริงๆนะโอ้โหเจ๋วเลยว่ะ บอลพลิกบังไปเข้าฝั่งโน้นมา ฝั่งนี้ว่างไทยไปเลยครับผมอาโนฮะอาโนถึงก่อนโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหอะไรขึ้นมาบังจอกูเฮ้ย
Sit forward.
อิเนสตาฮะ ซิโก้เหมือนเดิม ยังไงสิฝากก่อน
We've had a real complexion change with that equaliser.
แล้วก็ แทงมาให้ซิโก้ยิง
To get it so early on in the
เอา ยิงโอ้โหติดเซฟอีกนะฮะ เมสซี่ ได้ไหมโอ้โหซิโก้ได้ยิงอยู่นะ ไม่เข้าเสียดายเลยฮะ
go again.
เอาบอลมาได้สวย ซิโก้โอ้โหแต่สองลูกนี้แต่เมสซี่ยังได้อยู่
Oh, that just required
ซิยังได้อยู่ แทงมานี่มาโหขอยิงก่อนแล้วกันนะครับผม ขอยิงก่อนแล้วกันนะมาที่แป๊บครับผมฝั่งอิเนสตามาซิโก้ฝั่งนี้แทงหลุดแน่นอนฮาเล่นยิงโอ้โหโกเซฟจังหวะนะโอ้โกโคเซฟเลยฮาเล่นไม่เต็มข้อจริงๆโอเคผมมา
Fence then, a magnificent effort.
ซิโก้จะเปิดโค้งๆเข้าไปนะครับผมจะได้มงไหมลูกนี้โอ้โหลึกลึก ไม่ได้นะ อาโนเอามาซิโก้คืนเอาส่งมาอย่างนี้แต่ยังทันอยู่ มา
Zico has it in a wide position, so what next?
เข้าขวาบรรจงเปิดฮะเล่นเรียบร้อยโอ้โหมาว่ะ มาว่ะ assist ทุกลูกจริงๆว่ะ assist ทุกลูกจริงๆว่ะ โอ้ยเคลียร์ผมจบเกมที่2นะโอ้โหชัดเจนเลยว่ะ ซิโก้ได้ชัดมากเลยว่าเป็นการแทงบอลทะลุช่องที่แบบคือสุดอะ ผมเล่นมาหลายคนนะกลางรุกแต่ซิโก้ไม่เอาจริงของจริงเลยอะคือหลุดแบบหลุดทุกลูกอะไม่ติดกองหลังเลยนะครับผมเป็นการ assist 4ลูกไม่ธรรมดานะ assist 4ลูกอุ้ย3ไม่เหรอมัน4ไม่ใช่เหรอ3หรือ4วะ3แต่โอ้โหสุด ผมว่าสุดเลยอะคนเนี้ยนะแทงบอลทะลุช่องไม่เอาเรื่องเลยอะนะลูกนี้ลูกแรกครับผมดูดิลูกนี้ยากนะเมสซี่ยิง โอ้โหลูกนี้แทงไปหลุดเฉย เป็นลูกที่แทงยากเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีลูกอันนี้เป็นการเชื่อมเกมกันมั้งไม่รู้ว่าเนียมายิงก่อนอะ แต่ assist ไป3ลูกอะซิโก้อะนะ ลูกนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะบาซ่าด้วยกันทั้งคู่ด้วย นะฮะ ไม่ใช่ แล้วก็มีลูกสุดท้ายจะเป็นลูกเปิดนะครับนี่ลูกนี้ฮะบรรจงเปิดแบบเน้นๆเลยนี่หาเล่นเรียบร้อยตรงกลางเลยว่ะมงเข้าตรงกลางเลยครับผมลูกนี้เปิดสวย นะโอเค โอ้โหต้องบอกว่า เป็นการแทงบอลทะลุช่องที่สุดยอดจริงๆนะสุดยอดการแทงบอลจริงๆฮะคนนี้ซิโก้เอาเรื่องอยู่นะบางคนไม่มีใครใช้เพราะว่ามัน stamina มันน้อยก็จริงแต่ถ้าแทงบอลระดับเนี้ยผมว่า น่าใช้นะน่าใช้นะนั่นคือโหดจริงอะแทงบอลคือหลุดหลุดหลุดเลยอะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสองเกมเรื่องป่ะนะรู้เรื่องเลยสไตล์เด่นมากคือเด่นมากอะชัดเจนอะคือไม่ต้องเล่นเยอะคือรู้เลยนะแทงบอลทะลุช่องคือทีเด็ดเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.